วันนี้ผมมาเล่นเกม World War II เหมือนเดิม โดยกติกาก็คือ ผมจะเล่นได้เฉพาะปืนสไนและปืนลูกซองเท่านั้น แล้วก็ปืนพกด้วย อุปกรณ์อย่างเช่นระเบิดหรือผ้าพันแผลนี่เราจะใช้แทนเป็นท็อปปิ้งอะไรประมาณนั้น เราจะใช้ปืนชนิดอื่นเพื่อเป็นการปิดท้ายแล้วกันนะ โอเค รอก่อนแป๊บหนึ่งแซ่บหลาย มาแล้วโอเค ดีกว่ามาแล้วโอ้ยแบบเชี่ยนะวะเนี่ย กูจะเหมาะไหมเนี่ย ผมว่าจะเหมาะ เชี่ยจะเหมาะกับกูไหมเนี่ย เวียนละขนมหมด ช่างแม่ง ฝ่ายมันเสียเปรียบมาก เพราะฉะนั้น นี่หลบ ตายใครวะ อ่ะ อูอีอา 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 ตายเลยไปโจ๊กไหมล่ะ โจ๊กมรสหมูสับ เสิร์ฟมาถึงที่แล้ว ตายหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ถอยก่อน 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 มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย จุ โอเค หลบก่อน หลบก่อน มันมาแล้ว มันมาจะซิดจอกูแล้ว มาตาย หนีก่อน หนีก่อน เฮ้ย หลบ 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 หลบหนี หลบหนีก่อน หลบหนี มันจะซิดยอฉันแล้ว ซิดยอฉันเหรอ นี่ ตายซะ ไอ้พวกไป ไอ้พวกที่จะมายึดเกาะ ดูสิว่า เก็บกระสุนแป๊บ โอเค กระสุนเหลือน้อยเต็มทีละ วีละ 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 ตายซะ ตายซะ เราว่ามาบุกทันชัวร์ โว้ว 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 ว้าย มา มึงกล้าเล่นกูเหรอ มึงกล้าเล่นกูเหรอ มึงตายซะไอ้เวร เป็นคนญี่ปุ่นซะด้วย แต่มึงเสือกอยู่ฝ่ายโซเวียต มึงตายเองแล้วกันนะไอ้พวกคอมมิวนิสต์ อ้าวลืมไป อันนี้เขาปิดสัญญาณโว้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  เป็นทาซานไงวะไอ้หนุ่ม เป็นทาซานเหรอไอ้หนุ่ม ตายซะ โอ้ ตาย โอ้ มันข้ามไม่ทัน ตายซะ ตายซะ โอ้ หนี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  ญี่ปุ่น มึงทำไมนิ่ง เอา มึงตายไอ้ what the โอ้ยยังไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้ เน็ต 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 เน็ตกากแล้ว เน็ตกาก what the fuck เน็ต เน็ต ไม่ เน็ตเพื่อนแม่ง โอ้ เน็ตกู ไม่ เฮ้ย ไอ้เชี่ย เน็ตเป็นเบอร์อะไรวะ เดี๋ยวผมขอพักก่อนแป๊บนึง ขอปรับปรุงเน็ตแป๊บ โอเค เน็ตดีขึ้น สลัดผักแม่ง เน็ตเป็นเบอร์อะไรวะ ไอ้เวร มา ตอนนี้เข้าไปในสตูดิโอของตัวเองแล้ว เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเปิดไฟเก็บของก่อนแป๊บนึง โอเค มา มาแล้ว เออ กูเกลียดเน็ตตัวเอง เดี๋ยว ว้าว ระเบิดมือชนิดรุนแรง ทุกคนสะสมระเบิดเกือบทุกชนิดเลย เดี๋ยวก่อน โอเค แล้วก็ ปืนกล ปืนที่แทบจะหายสาบสูญไปแล้ว ไอ้เชี่ยมีธงชาติอเมริกาซะด้วย หัวกระโดก โอเค มา ไปต่อ ไป แม่งเน็ตกากชิบหายไอ้เวร โอเค โอกินาวาอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูเกลียด ไอ้สัส กูหวังว่าเป็นฝ่ายอักษะแล้วกัน จะได้แอบในโขดหิน เยอะนิดนึง เอาเป็นฝ่ายสัมพันธมิตร โอ้ ไอ้เวรเนี่ย โอเค ช่างแม่ง คุณเคยดูคลิปช่องจัมโบ้หรือเปล่าครับ ที่แบบเป็นเจ้าหญิงหมาป่าอะไรประมาณนั้น โอเค มึงตายแน่ บักหำ มึงตายซะ เวน โอ้โห เน็ต เน็ต โอ้โห เวน เน็ตเวนนี่แม่งกากเหลือเกิน สัตว์ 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 เฮ้ย เฮ้ย ตายโอ้ยเวนเน็ตแม่งแย่มาก อะไรวะ เดี๋ยวขอดูสิโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมต้องระวังไอ้คนอื่นที่มัน เน็ตคือปัญหาครับที่ใครก็ไม่สามารถทำได้ แม่งโอ้โหผมเจอบั๊กหลายอย่างมากเลยเว้ย บางทีเน็ตมันอยากหลุดทั้งที่เน็ตผมดีอยู่แล้ว อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวผมหลบแป๊บ เนี่ยครับ เน็ตมันดูเหมือนจะไม่ดีใช่ไหมโอเคนี่เน็ต 4G ใช้เน็ตมันดีของมันอยู่แล้วแต่เกมมันแย่เว้ยเพราะฉะนั้นอยากทำให้ โอ้เชี่ยชิบหาย ขอโทษนะครับ เห็นไอ้แม่งศัตรูใช้ดีแท้ สกูเปอร์โอเค ใช่ โอ้แม่งเอ้ยโอเคศัตรูแม่งจะกล้าหาไปถึงไหนวะ ตาย ครับ แม่งทำไมช่วงนี้แม่งมีแต่บั๊กวะโอ้เวน ล่าสุดมันไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อน นี่แอบไปตีหลังครัวก่อน แอบไปตีหลังครัวจะได้ยิงได้ง่ายๆ จะเลิก กักแล้วหลัก นัดเตง ก็หยิบระเบิดมาดักดิตุ้มอ้าวไอสัตว์ระเบิดติด เบอร์ เวนเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยโอเคปีเตอร์เช็คพร้อมในการ เล่นมันละเล่นมันอย่างดุเดือดเอ้ย ต้องเล่นตอนที่มันไม่อยู่โอเค เฮ้ยอะไรวะบังเฮ้ยเชี่ยชิบหายไวอีกเวนเลย เดี๋ยวผมเจอบั๊ก what the fuck ขนาดยิงมันยังไม่ตายโอ้เวนแล้ว เวนแล้วเวนแล้วเวนแล้ว กูหลอนแล้วกูร้อนแล้ว โอเค โอเค นี่ไง โอเค ตายซะอีกเวนยิงระเบิด เบื่อ ไม่เอ้ยตายง่ายจังวะอีเวนตายง่ายจังวะ เชี่ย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  มันต้องเจออะไรดิ โอเคให้มันมาก่อนมันระเบิดระเบิดตุ้ม นี่ไงผมยืนระเบิดจากเจ้าหญิงหมาป่าแน่เนี่ย ระเบิดนี่ใช้ดีจริงเลยโอเคนี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อน เดี๋ยว โอเค เฮ้ยระเบิดเจ้าหญิงหมาป่านี่มันดีจริงๆเลยว่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงกูโอเค จ้า จะเอ๋ตัวเอง โอเคทำแผนแป๊บ นี่ไงมันใช้เครื่องตาเรดาร์ แต่มึงกากอะมึงหลบไม่เก่งอะโอ้เวนะกระสุนเวนนี่แม่งโอ้ ตายโง่เลยเวนตายโง่เลย เฮ้ยโยโยโยนี่ตาย โอ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยเชี่ย มันจะวิ่งมาใช่ไหมกูรู้อยู่กูรู้อยู่ แต่เราได้เปรียบครับ ชนะเว้ย และสักหน่อยผมจะตรวจสอบเน็ตตัวเองว่ามันดีหรือเปล่าแต่เกมมันบั๊ก หรือ เปล่าวะ โอเคข้างนอกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้ง่ายๆแบบ easy เดี๋ยว เพิ่มรอบที่2คูณ2โอเคมาแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราได้อะไรใหม่ใหม่ๆบ้าง บู้เราได้ไอ้นี่ว่ะไอ้หัวกะโหลกนี่ขอใช้แล้วกัน ปืนสไนปืนที่รอบนี้เราใช้ ปืนลูกซอง นี่ไงได้ปืนลูกซองแล้วหวานเจี๊ยบ แต่ว่าลั่นหัวศัตรูแบบ เร้าฉาน มาดูซิว่าเราจะได้แมปไหน เราได้แมปไหนวะ นอร์มังดีโอเคกูพอได้อยู่ พอได้อยู่ โอเคนอร์มังดี เดี๋ยว จบเขา ไอ้เชี่ยกู ดูไฟอักษะว่ะ พื้นที่ไฟอักษะกลัวที่สุดแต่ตอนนี้ผมยึดมาได้แล้วโดยได้ แล้วก็ยืมระเบิดจาก เจ้าหญิงหมาป่าอีกทีหนึ่งมา ดูสิแถวนี้ไม่มีค่ะบังเกอร์นี่โดนยิงบ่อยสุดละเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ลูกซองในการลากของผม ไม่มีใครโอเคไป ต้องหลบซ่อนแถวนี้แหละ พวกมันจะมาทางนี้ด้วยดูระเบิดก่อนดูระเบิดก่อน ดักตีนมันก่อน ถ้ามันจะมาทางนี้เราก็จะระเบิดมัน นี่ระเบิดเนี่ย ระเบิดเจ้าหญิงหมาป่า ดูสิ โอ้ยเชี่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 ยเผื่อมันมีปืนสไนเราต้องระวัง มันมีปืนสไนมันต้องระวังเว้ยไม่งั้นคุณจะตุยเย่ ดักอีกทางหนึ่งก่อนโอเคดัก อ้าวไอเวนมันระเบิดก่อนเวลา ช่างเหอะ เดี๋ยว โอเคมันกล้าจะเข้ามาในนี้ใช่ไหม ระเบิดเข้าไป ระเบิดเข้าไป เอ้ยระเบิด ตุ้ม ตายทั้งคู่ไอเวนตายทั้งคู่ไอเวนเต้ อย่างนั้นผมก็ฆ่าได้คนหนึ่งด้วยระเบิดจากเจ้าหญิงหมาป่า เอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไอเวนไอ้กระสุนหมดก่อนไอ้เหี้ยปืนของนาซีโอเคอย่างนั้นก็ฆ่ามันได้สำเร็จไอ้ปืนอะไรวะ ปืนดิสกาโอเคกูไม่เอาค่อยใช้ กูมีปืนลูกซองเอาไว้ลั่นหัวพวกมึงโว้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  ไปไปไปฆ่ามันฆ่ามันไม่ได้ด้วยโอ้ไอสัตว์เอ้ยเวนเอ้อ ไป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  ไปไปเหี้ยไปไป ไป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 เอาไม่ใช่ กูคนละเรื่องนะ อ้ากูตายปืนข้างในของฝรั่งเศสค่ะ โอเค โอเคหลบก่อน ไอ้เชี่ยเพื่อนกูตายคาที่ซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มึงเห็นเลยตรงหน้านี่นะโอ้ชิต what the fuck แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ระเบิดแก๊สเพื่อปกป้องตัวเอง เฮ้ยเพื่อนนี้อย่าไป ไม่โอ้ไอเชี่ยเพเซอร์เช็คกูรู้ว่ามึงจะเล่นกูใช่ไหมโอเคกูจะเล่นมึงกลับด้วยระเบิด ตายซะไอพวกเปรต กูรู้ว่ามึงจะเล่นกูใช่ไหมโอเคกูจะเล่นมึงกลับด้วยระเบิดเวนนี่ รอแป๊บ กูรู้ว่ามึงจะเล่นมึง กูรู้ว่ามึงจะเล่นกูเว้ยแต่กูจะเล่นมึงกลับ โอเคมันจะระเบิดละโอเค เออกูตาย ระเบิดเจ้าหญิงหมาป่าแม่งแรงชิบหายว่ะเฮ้อ ใครวะใครวะใครวะ ไม่รู้หรอ ไม่รู้หรอไอ้เหี้ยว้าย กูตาย ต้องหลบ โอ้สะดุดสะดุดโอ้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  ทำไมมันสะดุดมันไม่ขึ้นสัญญาณแดงๆวะ แม่งข้อบกพร่องเกมนี้เยอะมากเลยนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะดุดเกินสะดุดเกินสะดุดเกิน ฟักแก้วฟักแก้ว โอ้ข้อสะดุดมีเยอะเกินสะดุดเยอะเกินเดี๋ยวขอปรับก่อน กราฟิก ต่ำ เอาระดับต่ำก่อนโอ้ยวีนเลยไอ้สัส จะตายโง่เลยโอเคปรับระดับต่ำ ระดับต่ำก่อนไอ้สัส ปรับระดับต่ำผมจะได้เล่นลื่นขึ้นนะไปเซอร์เช็คมึงตายแน่ดี มึงตายแน่ไอ้ควายโอเค ผมต้องระวัง เฮ้ยไอ้ลมเอาอะไรเหรอเอ้าไอ้เวนโอ้ยโทรศัพท์บักไอ้เวนไงไม่ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูบักไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแม่งไอ้เวน โอ้แพ้ยับเลยอ่ะโอ้ฟักโอ้เชด โอ้ยเหี้ยกูรับไม่ได้เลยเหี้ย สงสัยเราต้องเล่น เนี่ย ไดนาไมต์โอ้โหสัตว์ เราจะปิดคลิปด้วยปืนอะไรดีวะแม่งโอ้โหตายบ่อยเกิน ปืนใหม่นี้ก็มี ไอ้รูปหน้าโง่ๆโอ้ยสัตว์เลย อันนี้ผมปรับเป็นระดับกราฟิกที่ต่ำที่สุดเลยนะ เพื่อไม่ให้โทรศัพท์ตัวเอง สะดุดมากเกินไปผมขอปิดคลิปด้วยปืนนี้แล้วกัน <coughs> โอ้ไอสัตว์กูเบอร์ลินไอสัตว์ โอ้สตาร์ลินกาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วสตาร์ลินกาด้วยกูเกลียดกูเกลียด กูเกลียดสตาร์ลินกาไอ้วีน ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นนั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ยฟักแก้ว เกลียด ตายซะอีกวีนตายโอเคโอเคตายแล้วมันตายแล้ว โอเค เล่นตูดมันก่อน มึงกากหรือเปล่าอ่ะเอ้ยตายใส่ปืนโอ้ยเชี่ยเชี่ย ไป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 รุยรุยอูราอูราอูราเหรออูราเหรอไอสัตว์เอ้ย ผมต้องไปอีกตึกตรงข้ามเพื่อจะได้ ระเบิดเบิ่มเบิ่ม โดยใช้ระเบิดของ คุณ เจ้าหญิงหมาป่าให้คุ้มที่สุดนะครับ นี่ระเบิดโอเค เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงไม่กล้าโผล่มาละสิ ระเบิด เอ้ยนี่ไงระเบิดให้คุ้ม ตุ้มระเบิดเล็บเจ้า เอ้ยเอ้ยมึงไม่กล้าละสิไม่กล้าละสิเอ้ย ผมเป็นฝ่ายอเมริกาที่อยู่ในกูสตาร์กาดไอเวในกูเกลียด เกือบตายเกือบตายเกือบตาย มึงต้องฆ่ากูแถวนี้แน่จากสภาพเนี้ย โอ้ขอใช้ปืนพกโอเคปืนพกดีกว่าแม่งมีประโยชน์กว่าเยอะ เฮ้ยเหี้ยกูเจ็บกูเจ็บไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้สัตว์ what the fuck ประจุกระสุนไอ้เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่ใช้ประโยชน์ บรรจุกระสุน ฟักแก้ว โอเค16นัด damage น้อยชิบหายโอเค แล้วก็ฆ่ามันได้ ปาระเบิดจากมันปาระเบิดโอเค นี่ที่ปาระเบิด อยู่กลางลงตีนเสื้อไอ้เวน มึงอยู่กลางลงตีนใช่ไหมพวกเปรต ตายใส่ ตายโง่ๆไอ้พวกเปรต โอ้กูเคยกูตายไอ้เหี้ยตายต่อหน้ากูซะด้วย ตายใส่พวกเปรตตาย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  ระเบิดไดนาไมต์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 ไอ้เชี่ยเว้ยตายโอ้โหตายซะด้วยนะ โอเคโอเค ระวัง ตายเวนตายระเบิดของเจ้าหญิงหมาป่าโอ้ชิบหายมันจะเล่นตูดกูมันเล่นหลังกูไอ้เวน โอ้ไม่เห็นใครโอเค ผมร้อนไปเองบรรจุกระสุน ไอ้เชี่ยเลยกระสุนแค่4 นัดเวนละเวนละเวนละ เวนตายตายตายกูตายแน่ๆดีนะที่หลบทัน หลบทันอยู่หลบทันอยู่หลบทัน โอ้โห โอ้โห กระสุนหมดด้วย โอ้โห เวรแล้วเรา เวรกรรม กรรมของกู กรรมของกู ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ต้องมาขโมยปืนแถวนี้อีก โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย เวรแล้ว เวรแล้ว เวร กระสุนหมด กูตายแน่ๆ ทำเพื่อชาติสักหน่อยแล้วกัน กูตาย กูตายซะ ไอ้เวร ตายซะ เบอร์ กูตายโง่ๆ ไอ้เวร โอเค ขอใช้วิทยุ โอเค ไม่มีใครใช่ไหม มันต้องมีใครแน่ๆ สักตึกใดตึกหนึ่ง ไม่ตึกนี้ก็ตึกนี้ เฮ้ย ใช่ ใช่ เจ็บ เจ็บ เอ้ย ไอ้เวร แม่งใช้ปืนเหมือนกับกูเป๊ะเลย ไอ้พวกไฟสัตว์ นั่นกูเห็นใครวะ ไม่มีอะไร ไอ้สัตว์ ไม่อยากหันทางนี้ดิวะ จะฆ่ามัน ตาย ฆ่าตายมัน ฆ่ามันตายก่อน โอ้ย กูรอด ชนะครับพี่น้อง โอ้ย แค่นี้ผมก็จบคลิปแล้ว ไอแบบโง่ๆ มานานนะ เพราะฉะนั้นขอลาก่อน บ๊ายบาย